ให้กำลังใจคนรุ่นใหม่ด้วยธรรมะ แสงธรรมในวันที่ใจยังสับสน ในโลกยุคปัจจุบันที่หมุนเร็วเกินใจจะตามทัน คนรุ่นใหม่จำนวนมากกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความกดดันความเปรียบเทียบและความไม่แน่นอน พวกเขาต้องรับมือกับทั้งความฝันของตนเอง ความหวังของครอบครัวความคาดหวังของสังคม และความว้าวุ่นของโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนแต่ในท่ามกลางความเหนื่อยนั้น ธรรมะสามารถเป็นเสมือนลมใจที่สงบเยียวยาและชี้ทางให้ใจได้กลับมาหาความมั่นคงอย่างแท้จริง ไม่ต้องเก่งที่สุดแค่เข้าใจตัวเองก็พอ ธรรมะไม่เคยสอนให้เราต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบแต่สอนให้เรารู้จักตัวเอง เห็นใจตัวเองและค่อยๆเติบโตอย่างเข้าใจตนเองคนรุ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องวิ่งให้เร็วเท่าคนอื่น ขอเพียงกล้าที่จะหยุดฟังเสียงในใจหยุดเปรียบเทียบ หยุดด่วนตัดสินตัวเองนั่นคือการเดินเข้าสู่ธรรมแล้ว ความสุขไม่ได้เกิดจากการมีมากที่สุด แต่อยู่ที่ใจไม่ถูกความโลภหลอกให้ไกลตัวเอง ทุกความผิดพลาดคือครู ธรรมะมองความล้มเหลวว่าเป็นสิ่งธรรมดา เป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้ไม่ใช่เครื่องหมายของความไร้ค่า คนรุ่นใหม่ที่รู้จักยอมรับความผิดพลาดด้วยใจอ่อนโยนจะพบว่าทุกบาดแผลสามารถเป็นแสงนำทางสู่ปัญญาได้ หากเพียงไม่ใจร้อนผลักไสความเจ็บปวดแต่เฝ้าดูมันอย่างมีสติ ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูแต่คือประตูที่เปิดใจให้เห็นความจริง อยู่กับปัจจุบันให้ได้ใจก็ไม่พัง ธรรมะคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันคนรุ่นใหม่ หลายคนหลงทางอยู่ในความกังวลของอนาคต หรือความเสียใจในอดีตจึงพลาดความงามของปัจจุบันหากฝึกมีสติ ฝึกเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ไม่ด่วนตัดสิน ไม่เอาใจไปวางไว้กับสิ่งที่ยังไม่เกิดใจก็จะสงบลงไม่หลงทางง่ายๆ อนาคตยังไม่มาอดีตเปลี่ยนไม่ได้ ปัจจุบันคือพื้นที่เดียวที่เราหายใจได้ ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ในความสำเร็จแต่อยู่ในความเข้าใจชีวิต ธรรมสอนว่าเป้าหมายของชีวิตไม่ใช่แค่การประสบความสำเร็จภายนอกเท่านั้น แต่คือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติมีความเมตตาและรู้จักปล่อยวาง คนรุ่นใหม่ที่เติบโตด้วยจิตที่ไม่หลงติดในชื่อเสียงเงินทอง แต่ใฝ่ใจเข้าใจตัวเองเข้าใจทุกข์เข้าใจธรรมจะไม่หวั่นไหวไปกับโลกที่ผันผวน การมีชื่อเสียงไม่เท่ากับการมีสันติภายในการมีเงินมากไม่เท่ากับการมีใจที่เบา แม้โลกจะไม่เข้าใจเราแต่ธรรมะเข้าใจเสมอ บางครั้งคนรุ่นใหม่อาจรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจไม่รู้จะปรึกษาใคร แต่ธรรมะอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าผ่านบทสวดเสียงธรรมหนังสือหรือแม้แต่ความเงียบในใจ ธรรมะไม่ด่วนตัดสินไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรธรรมะจะโอบอุ้มเสมอหากเราเปิดใจฟังมัน ธรรมะไม่เคยทิ้งใครมีแต่ใจเราที่ยังเดินหนีธรรม จบด้วยคำปลุกใจในแบบธรรมะ เจ้าจงเดินไปเถิดแม้หนทางจะยังมืดมนขอเพียงใจมีแสงแห่งสติก็ย่อมเห็นทางทุกย่างก้าว อย่าท้อเมื่อยังไม่เห็นผล เพราะธรรมะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตทันทีแต่เปลี่ยนทีละลมหายใจ ธรรมะไม่ใช่คำสอนสำหรับคนแก่เท่านั้นแต่เป็นแสงสำหรับทุกวัย โดยเฉพาะวัยที่กำลังค้นหาทางหากใจใครยังเหนื่อยธรรมะไม่ได้บอกให้หยุดเดิน แต่อาจแค่กระซิบว่าพักก่อนแล้วค่อยเดินใหม่ ด้วยใจที่เบาขึ้น ในวันที่โลกหมุนเร็วอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เราตื่นขึ้นมาในเช้าที่เต็มไปด้วยข้อมูล ข่าวสารเสียงจากโซเชียลมีเดียที่พาให้ใจของใครหลายคนว้าวุ่น บางครั้งก็รู้สึกเหมือนถูกกดดันให้ต้องเป็นอะไรบางอย่าง ต้องประสบความสำเร็จต้องเก่ง ต้องเป็นที่ยอมรับต้องไม่แพ้ใคร ในโลกที่เปรียบเทียบกันได้ตลอดเวลาใครก็ดูดีกว่าเราใครก็ไปไกลกว่าเรา ทั้งที่บางครั้งเขาอาจแค่ดูเหมือนเป็นเช่นนั้นเท่านั้นเอง คนรุ่นใหม่จึงเหนื่อยในแบบที่คนสมัยก่อนอาจไม่เข้าใจเหนื่อยจากความคิด เหนื่อยจากความฝันที่ยังไม่ถึงเหนื่อยจากการที่ใจไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหน แต่ธรรมนั้นเข้าใจและไม่เคยห่างหายจากชีวิตของใครเลย เพียงแต่เราต่างหากที่อาจจะหันหลังให้มันชั่วขณะหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนว่าโยนิโสมนสิการ คือการใคร่ครวญอย่างถูกวิธี เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คนรุ่นใหม่ ไม่หลงอยู่ในกระแสแต่เริ่มเห็นความจริงของชีวิต ฝึกใจให้รู้ทันว่าเสียงของโลกภายนอกอาจจะดังแต่เสียงในใจของเราต่างหากที่สำคัญกว่า เสียงเปรียบเทียบคือยาพิษของใจที่ไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เราเห็นชีวิตคนอื่นแล้วรู้สึกว่าเราน้อยกว่า จิตเราจะเริ่มผลิตคำพูดที่ทำร้ายตนเองอย่างเงียบๆเช่น เรายังไม่ดีพอ เราช้าไป เราแพ้เขาอีกแล้ว ถ้าฟังคำพวกนี้ซ้ำๆใจจะเริ่มอ่อนแรง ความฝันจะกลายเป็นภาระและชีวิตจะหมดความสดใสไปทีละน้อย แต่ธรรมสอนว่าไม่มีใครต้องเหมือนใครไม่มีใครจำเป็นต้องเดินเร็วเหมือนใคร เราเกิดมาเพื่อรู้จักตนเอง ไม่ใช่เพื่อเลียนแบบผู้อื่น ชีวิตที่เปรียบเทียบมากเกินไป จะไม่มีวันพอใจ เพราะมันไม่เคยยอมรับตัวเองจริงๆ ธรรมะไม่เคยบอกให้เราเป็นที่หนึ่งของโลก แต่บอกให้เรากลับมาเป็นที่หนึ่งของใจตัวเอง เสียงในใจนั้นสำคัญถ้าเรายังไม่เคยฟังมันจริงๆ ลองเงียบแล้วถามใจว่า เราต้องการอะไรจริงๆ เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนอยากเดินทางไปในทิศทางใด ไม่ใช่เพื่อใครไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่เพื่อให้ใจเรารู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง คนรุ่นใหม่หลายคนมีความฝันแต่ไม่กล้าทำเพราะกลัวผิดพลาด กลัวโดนดูถูกกลัวไปไม่รอดนี่คือจุดที่ธรรมะเข้ามาเติมเต็ม เพราะธรรมะไม่เคยตัดสินว่า ฝันไหนใหญ่ฝันไหนเล็ก แต่มองว่าถ้าใจเป็นธรรมชีวิตจะไม่ทุกข์แม้เดินทางในฝัน ที่ไม่มีใครเข้าใจ บางทีเราไม่ได้ต้องการคำชมจากใครแค่ต้องการรู้ว่าใจเรายังเชื่อมั่นในทางที่เดิน พักก่อนก็ได้ไม่ได้แปลว่าแพ้ ธรรมสอนว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขันแต่คือการเดินทางคนรุ่นใหม่ที่เหนื่อย ไม่ผิดอะไรเลยถ้าจะหยุดพักพักเพื่อฟังใจพักเพื่อรักษาแผลพักเพื่อหายใจให้เต็มปอด การหยุดพักไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความกล้าหาญในการยอมรับว่า ตอนนี้เรายังไม่ไหว และธรรมะจะโอบกอดใจเราด้วยความอ่อนโยน ไม่ด่วนผลักไม่เร่งรัดแต่ปล่อยให้ใจค่อยๆฟื้นกลับมา คนที่กล้าพักคือคนที่รู้คุณค่าของลมหายใจไม่ฝืนใจให้เหนื่อยจนเกินจำเป็น ธรรมะคือพื้นที่ปลอดภัยของใจที่กำลังเติบโต ธรรมะไม่เคยว่าใครไม่ดีพอ ไม่เคยด่าใครว่าช้าเกินไปไม่เคยดูถูกคนที่ยังสับสน ธรรมะเพียงแค่ชวนให้เรามีสติเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง แล้วค่อยๆใช้ปัญญามองทุกอย่างให้ลึกขึ้นอีกนิด เพื่อให้เราไม่ตัดสินตัวเองเร็วเกินไป ไม่ด่วนหมดหวังกับชีวิตและไม่ทิ้งความฝันเพียงเพราะเสียงของคนอื่น ใครก็ตามที่กำลังรู้สึกหลงทางในวัยหนุ่มสาว ขอให้รู้ว่า มันไม่เป็นไรเลยที่คุณยังไม่แน่ใจ มันไม่ผิดอะไรที่คุณยังหาคำตอบไม่เจอขอแค่ไม่หลงลืมว่า คุณยังมีธรรมะอยู่ในใจเสมอ และธรรมะจะไม่เคยบอกให้คุณรีบมีคำตอบแต่อาจแค่กระซิบว่า จงใช้ชีวิตด้วยความเมตตาเข้าใจตนเอง และอย่าลืมหายใจด้วยใจที่ไม่เร่งรัด เมื่อโลกภายนอกเชื่อมต่อกันหมดด้วยอินเทอร์เน็ต เราสามารถเห็นชีวิตของใครก็ได้จากปลายนิ้ว แต่น่าแปลกที่ใจของคนกลับห่างไกลกันมากขึ้นทุกที คนรุ่นใหม่จึงเติบโตท่ามกลางโลกที่เปิดกว้าง แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเปลี่ยวเหงามากขึ้น เรามีเพื่อนนับร้อยในโซเชียลแต่ไม่รู้จะโทรหาใครเมื่อใจอ่อนล้า เราถูกสอนให้พัฒนาให้เร็วแต่ไม่มีใครสอนให้เข้าใจตนเอง อย่างช้าๆเราอาจจะหัวเราะในสตอรี่แต่ร้องไห้อยู่ในความเงียบที่ไม่มีใครเห็น โลกดิจิทัลเร่งให้เดินเร็วแต่ใจต้องการความนิ่ง ธรรมสอนว่าใจต้องการพื้นที่เงียบเพื่อจะได้ยินเสียงของตนเอง แต่โลกยุคดิจิทัลไม่ยอมให้ใจอยู่นิ่งๆ เราถูกปลุกให้เปรียบเทียบ ถูกดึงดูดด้วยภาพความสำเร็จที่สวยงามแต่ไม่เห็นเบื้องหลังความเหนื่อยล้า ทุกคนเหมือนกำลังยิ้มแต่ไม่มีใครบอกเลยว่าแต่ละคืนผ่านความกลัวอะไรมาบ้าง ธรรมะไม่ปฏิเสธเทคโนโลยีแต่ชี้ให้เรารู้ว่าจงใช้เครื่องมือแต่จงอย่าให้เครื่องมือใช้ใจเรา เราใช้มือถือได้แต่ต้องมีสติว่ามันกำลังเปลี่ยนใจเราอย่างไรบ้าง เราใช้โซเชียลได้แต่ต้องถามใจว่าเราเสพเพื่ออะไรเพื่อการเติบโตหรือเพียงแค่หนีความว่างเปล่าในใจ เทคโนโลยีทำให้เราใกล้โลกแต่ธรรมะทำให้เราใกล้ใจ ทุกข์ในใจไม่เคยหายด้วยการไถจอหนีไป คนรุ่นใหม่หลายคนพยายามหนีความเหงาหนีความไม่มั่นใจ หนีเสียงวิจารณ์ของตัวเองด้วยการไถหน้าจอดูคลิปฟังเพลงเล่นเกม หรือหาความตื่นเต้นใหม่ๆ แต่ความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้หายไป มันเพียงแค่ซ่อนตัวในความเงียบลึกๆรอวันที่จะปะทุขึ้นอีกครั้ง ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีแต่สอนให้เผชิญหน้าอย่างมีเมตตา เราไม่ต้องด่าใจตัวเองว่าอ่อนแอไม่ต้องฝืนให้เข้มแข็งกว่าที่รู้สึก แต่เราต้องฝึกนั่งอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นให้มันอยู่ได้ โดยไม่ทำร้ายเรา นั่นแหละคือทางแห่งธรรมะ ธรรมะไม่ได้สอนให้ลืมความทุกข์แต่สอนให้เห็นมันอย่างไม่เป็นทุกข์ อยู่ให้ช้าแต่เข้าใจลึก ในยุคที่ทุกอย่างเร็วเราต้องกล้าที่จะช้า ช้าเพื่อกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาสังเกตลมหายใจ กลับมาสังเกตว่าหัวใจเราเศร้าอยู่หรือไม่ กลับมาฟังว่าใจเราเหนื่อยจากอะไร การมีสติในโลกยุคใหม่ ไม่ใช่เรื่องล้าสมัยแต่เป็นทักษะที่จำเป็นยิ่งกว่าวิชาใดๆในมหาวิทยาลัย เพราะถ้าเราหลงไปตามกระแสตลอดเวลาเราจะไม่มีวันรู้ว่าใจเราต้องการอะไรจริงๆ เรารู้ทันโลกได้ถ้าเรารู้ทันใจตัวเองก่อน ธรรมะไม่ใช่ของเก่าแต่เป็นของจำเป็น คนรุ่นใหม่บางคนอาจมองว่าธรรมะเป็นเรื่องของคนแก่ เป็นคำสอนเก่าๆสำหรับชีวิตช้าๆแต่แท้จริงแล้ว ธรรมะคือคำตอบของยุคที่ใจสับสนที่สุดต่างหาก เพราะธรรมะคือการฝึกใจให้ไม่หลงฝึกคิด ให้ลึกฝึกอยู่ให้เป็นและฝึกมองชีวิตอย่างเข้าใจมากกว่าตัดสิน ธรรมะไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัด ไม่ต้องอยู่ในหนังสือธรรมะหนาๆแต่อยู่ในทุกขณะที่เราหายใจอย่างมีสติอยู่ในทุกครั้งที่เราเข้าใจตนเองอย่างอ่อนโยน ปิดท้ายด้วยความหวังที่มีธรรมะเป็นแสงนำ ในวันที่โลกดูสับสน จงอย่าลืมว่าใจเรายังมีพื้นที่เงียบให้พักได้เสมอ ในวันที่ชีวิตเหมือนไม่มีคำตอบธรรมะอาจไม่ได้ให้คำตอบทันที แต่มันให้ความสงบที่ทำให้เรารับฟังคำตอบจากใจตัวเองได้ ไม่ต้องรีบโตไม่ต้องรีบเก่ง ไม่ต้องรีบประสบความสำเร็จแค่มีสติ แล้วค่อยๆเติบโตด้วยใจที่ไม่หลงทางแค่นั้นก็พอแล้ว คำว่าความสำเร็จในยุคปัจจุบันมักถูกตีความตามโลกภายนอก มีเงินเท่าไรได้ตำแหน่งอะไรเรียนจบจากที่ไหน มีผู้ติดตามกี่คนใช้ของแบรนด์อะไร เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยแค่ไหน สิ่งเหล่านี้กลายเป็นมาตรฐานที่สังคมใช้วัดคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ธรรมะกลับพาเรากลับมาถามว่า แล้วใจของคนเหล่านั้นล่ะสงบไหม สุขจริงหรือเปล่า หรือแค่ดูเหมือนมีความสุข ธรรมะไม่วัดความสำเร็จจากเปลือก พระพุทธเจ้าไม่ได้ยกย่องคนที่ร่ำรวยที่สุด หรือมีอำนาจที่สุด แต่ยกย่องคนที่ฝึกใจได้มากที่สุด คนที่รู้จักละความยึดมั่น คนที่รู้จักความพอคนที่แม้ยังไม่สมบูรณ์แต่รู้เท่าทันตนเองอย่างจริงใจ ความสำเร็จในแบบธรรมะคือ การมีชีวิตที่เรียบง่ายแต่ไม่ว่างเปล่า การทำงานด้วยใจเต็มร้อยโดยไม่ต้องเอาชนะใคร การได้กลับบ้านพร้อมใจที่ไม่รู้สึกผิดหรือหลอกตัวเอง การมีสติที่จะไม่หลงไปกับเสียงสรรเสริญหรือคำดูถูก คนที่สำเร็จในธรรมคือคนที่ไม่ทุกข์แม้ในวันที่ยังไม่ถึงเป้าหมาย ชีวิตไม่ต้องดังก็มีคุณค่าได้ ในยุคที่ใครๆก็อยากมีชื่อเสียง อยากเป็นที่จดจำ อยากเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ ธรรมะจึงยิ่งสำคัญเพราะมันสอนว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งของโลกแค่เป็นคนที่ไม่ลืมตัวก็พอ การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือแต่อยู่ที่ความรู้สึกภายในใจ ความรู้สึกว่า ฉันไม่ได้โกหกตัวเอง ฉันไม่ได้ทำร้ายใคร ฉันไม่ได้หลงระเริง ฉันไม่ได้ทอดทิ้งความดีที่อยู่ในใจ ถ้าชีวิตเราจะเงียบก็ขอให้เป็นความเงียบที่สงบไม่ใช่เงียบเพราะไม่มีคุณค่า สำเร็จแบบธรรมคือสำเร็จด้วยใจที่เบา คนรุ่นใหม่อาจถูกปลูกฝังให้ต้องแบกความฝันที่ใหญ่และเดินให้เร็วที่สุด แต่ธรรมะบอกว่าถ้าต้องแลกความสำเร็จด้วยการเสียสติเสียความสงบ เสียความเมตตานั่นไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริง คนที่สำเร็จจริงไม่ใช่คนที่ได้ทุกอย่างตามต้องการ แต่คือคนที่เข้าใจว่าอะไรควรต้องการอะไรควรปล่อยผ่าน เพราะถ้าต้องมีทุกอย่างแล้วใจยังไม่พอยังโหยหายังเหงายังกลัวข้างในเราไม่ได้สำเร็จอะไรเลย ธรรมะไม่ได้สอนให้มีมากขึ้นแต่สอนให้รู้จักพอและรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆ ความสำเร็จแบบธรรมเริ่มต้นที่ความจริงใจต่อตัวเอง ไม่ต้องพยายามเป็นแบบใครไม่ต้องหลอกว่าเราดีเลิศไม่ต้องเสแสร้งว่าเราเข้มแข็งเสมอไป แค่มีใจที่ซื่อตรงกับตัวเองยอมรับทั้งข้อดีและข้อบกพร่อง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้เท่านี้ก็เป็นความสำเร็จอย่างแท้จริงแล้ว เพราะการยืนอยู่บนฐานของความเข้าใจตนเองนั้นมั่นคงกว่าการยืนอยู่บนคำชมจากคนทั้งโลก ปิดท้ายด้วยธรรมะให้ใจไม่หลงทาง ความสำเร็จแท้คือใจที่อยู่ได้ โดยไม่หลงยิ้มได้ โดยไม่ต้องมีใครมองและรักตัวเองในวันที่ไม่มีเสียงปรบมือ อย่าเดินทางไกลจนลืมว่าความสงบที่แท้จริงอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ปลายทาง ในโลกที่เต็มไปด้วยมาตรฐานและความคาดหวัง คนรุ่นใหม่มักเผชิญกับความกดดันอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังจากครอบครัว สังคมหรือแม้แต่ตัวเองเองทุกคนต้องการเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ใครๆชื่นชม แต่บ่อยครั้งที่เราลืมถามตัวเองว่า เราเคยรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขบ้างไหม เมตตาต่อตนเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่คือความเข้าใจอย่างแท้จริง ธรรมสอนว่าเมตตาไม่ได้หมายถึงแค่ความรักที่ให้ผู้อื่น แต่คือการเริ่มต้นจากการรักและเข้าใจตัวเองก่อน รักตัวเองในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ เข้าใจตัวเองในวันที่ทำผิดพลาด ให้อภัยตัวเองในวันที่อ่อนแอ คนที่รู้จักเมตตาต่อตนเองจะไม่ดุด่าหรือทุบตีใจตัวเองเมื่อเจออุปสรรค แต่จะเห็นว่าทุกความผิดพลาดคือบทเรียนทุกความเหนื่อยล้าคือการพักฟื้น ถ้าใจเราเป็นศัตรูตัวเองเราจะไม่มีวันมีความสุขที่แท้จริง หยุดวิ่งตามความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีจริง คนรุ่นใหม่มักติดกับดักของความสมบูรณ์แบบ เพราะสังคมและสื่อโฆษณาเติมเต็มภาพลักษณ์ของความสำเร็จที่สวยงาม แต่ธรรมะเตือนเราว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกคนล้วนมีข้อบกพร่อง การยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองคือการเปิดทางให้หัวใจได้รับการปลอบประโลม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องพยายามทำตัวให้เหมือนใครแต่แค่เป็นตัวเองอย่างดีที่สุด ในแต่ละวัน รักตัวเองคือการยอมรับว่าฉันก็ดีพอแม้จะยังไม่สมบูรณ์ ฟังเสียงใจอย่าปล่อยให้คำวิจารณ์ทำร้ายจิตใจ คำพูดจากภายนอกอาจทำให้เราสับสนและเจ็บปวดได้ง่าย แต่ธรรมะชวนให้เราแยกแยะว่าเสียงไหนควรฟังเสียงไหนควรปล่อยผ่านเสียงที่สำคัญที่สุดคือเสียงในใจตัวเอง ถ้าใจเรายังพูดว่าฉันยังไม่ดีพอ หรือฉันทำไม่ได้ จงหยุดสักครู่ ตั้งสติแล้วเปลี่ยนคำพูดในใจเป็น ฉันกำลังพยายามอยู่ ฉันจะให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ การเมตตาต่อตนเองคือการเปลี่ยนความคิดลบเป็นพลังใจ ความรักตัวเองนำไปสู่การรักผู้อื่นอย่างแท้จริง ธรรมสอนว่าเมื่อเราเริ่มรักและเข้าใจตัวเองเราจะมีพลังในการรักและเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น ความเมตตาที่มีต่อตัวเองจะสะท้อนออกมาในคำพูดการกระทำและวิธีที่เราปฏิบัติต่อคนรอบข้าง คนที่ไม่มีความรักต่อตัวเองอาจยากที่จะให้ความรัก หรือเมตตาแก่ผู้อื่นอย่างแท้จริง เพราะใจนั้นยังขาดความสงบและความมั่นคง เมตตาที่แท้จริงเริ่มต้นจากใจตัวเองแล้ว จึงขยายออกไปสู่โลก ธรรมะให้กำลังใจ จงรักตัวเองในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะนั่นคือการให้กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่ใจเราเอง ไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนมีคุณค่าเมื่อลองรักและเข้าใจตัวเอง เมตตาต่อตนเองคือหลักฐานของความสุขที่มั่นคงและยั่งยืน ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยล้มเหลวคนรุ่นใหม่ อาจรู้สึกเจ็บปวดเมื่อเผชิญกับความผิดหวัง ความล้มเหลวหรือความไม่เป็นไปตามที่หวังแต่ธรรมสอนให้เราไม่ตัดสินตัวเองจากความผิดพลาดเหล่านั้น ไม่ใช้ความล้มเหลวเป็นตราบาปที่หนักหน่วงแต่ให้มองว่าเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนเราให้รู้จักชีวิตและตัวเองมากขึ้น ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้น หลายครั้งที่ใจเรารู้สึกหนักหน่วงเพราะคิดว่า ถ้าล้มแล้วก็แปลว่าฉันไม่ดีพอ หรือฉันหมดสิทธิสำเร็จแล้วธรรมะเตือนเราว่าความล้มเหลวไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นโอกาสที่จะกลับมามองตัวเองใหม่ เข้าใจความจริงในใจและเติบโตอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่ล้มคือโอกาสให้ใจได้เรียนรู้วิธีลุกอย่างอ่อนโยนไม่ใช่ลุกด้วยความกดดัน อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวกลายเป็นศัตรูในใจ คนรุ่นใหม่มักเกลียดความล้มเหลวกลัวว่าจะถูกมองแย่หรือกลัวตัวเองจะไม่เหมาะสม ธรรมะชวนให้เปลี่ยนมุมมองนั้นใหม่ เราไม่ใช่ความผิดพลาดของเราแต่เราเป็นผู้ที่มีโอกาสเรียนรู้จากมัน เมื่อใดที่ใจเราสามารถเห็นความล้มเหลวอย่างไม่ด่วนตัดสิน ไม่วิจารณ์ตัวเองรุนแรงนั่นคือก้าวแรกสู่ความสงบ และความเข้มแข็งอย่างแท้จริง ความล้มเหลวเป็นเพียงบทหนึ่งในชีวิตไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของเรา เมตตาต่อตนเองคือยาชูกำลังที่ดีที่สุด ในวันที่ใจเจ็บปวดที่สุดเราต้องรู้จักโอบกอดใจตัวเอง ด้วยเมตตาอาจเริ่มต้นด้วยคำพูดง่ายๆ เช่น ไม่เป็นไรนะฉันทำดีที่สุดแล้ว ทุกคนล้มได้ฉันก็เป็นคนธรรมดา ฉันจะให้อภัยตัวเองและพยายามอีกครั้ง การพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเป็นการปลอบใจที่ช่วยฟื้นฟูใจให้แข็งแรงขึ้น เพราะใจที่ถูกปลอบโยนจะไม่หมดหวังและพร้อมลุกขึ้นใหม่เสมอ ล้มแล้วลุกคือการเดินทางของชีวิตที่งดงาม ธรรมะไม่ได้สอนให้เราป้องกันความล้มเหลว แต่สอนให้เราเดินหน้าต่อไปด้วยใจที่ไม่กลัว กล้าที่จะล้มและลุกใหม่ได้เสมอความเข้มแข็งในใจไม่ใช่การไม่ล้ม แต่คือการลุกขึ้นด้วยความรักและความเมตตาต่อตัวเอง ความสำเร็จที่แท้จริงคือการไม่ยอมแพ้ต่อใจตัวเองแม้จะล้มสักกี่ครั้ง ปิดท้ายด้วยธรรมะให้กำลังใจ ในวันที่ล้มลงอย่าลืมว่าใจของเรายังมีความเมตตาที่จะโอบกอดและชุบชูให้ลุกขึ้นใหม่ ทุกความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุดเพียงแต่เราต้องไม่ปิดใจที่จะเรียนรู้ จงลุกขึ้นด้วยใจอ่อนโยน เพราะนั่นคือพลังที่แท้จริงของชีวิต